Facility ที่สำคัญนะคะ คือเรามีปุ่ม Nurse Call ในห้องน้ำแล้วก็บนหัวนอนค่ะ หากเรากดอย่างนี้ สัญญาณจะมีไปดังห้องพยาบาลด้านบนค่ะ สวัสดีค่ะ แทนค่ะ เป็นเจ้าหน้าที่ของ PROMPT 88 เดี๋ยววันนี้แทนจะพาชมว่าห้องพักของเรามีแบบไหนกันบ้างนะคะ อันนี้เป็นห้อง type เล็กสุดนะคะ ห้อง 31 ตารางเมตร เราจะตกแต่งสไตล์เป็น Japanese style ใช้สีเป็น warm light เพื่อให้คนที่พักอยู่เนี่ยค่ะ รู้สึกอบอุ่น เตียงนอนขนาด 5 ฟุต อันนี้จะเป็นโต๊ะเครื่องแป้งพร้อมด้วยกระจกค่ะ อันนี้ก็จะเป็นโซนของ living room ค่ะ อันนี้เป็นโซนทานข้าวนะคะ ห้องอันนี้เรา fully furnished นะคะ ค่ะ อันนี้เป็นส่วนของห้องน้ำนะคะ ทางโครงการของเราจะเน้นห้องน้ำกว้าง เพื่อหากลูกค้าใช้วีลแชร์สามารถกลับรถวีลแชร์ภายในห้องน้ำได้เลย พื้นห้องน้ำของเราจะไม่มีstep ใด ๆ แล้วก็ทั้งห้องแล้วก็ทั้งโครงการจะไม่มีstep ใด ๆ ค่ะ ห้องนี้เป็นห้อง 31 ตารางเมตร ซึ่งเหมาะกับลูกค้าจำนวน 1-2 ท่านตกแต่งสไตล์ญี่ปุ่น ซึ่งจะแตกต่างกับอีกห้องหนึ่งเดี๋ยวแทนพาไปชมนะคะ มาถึงแล้วนะคะ ห้องนี้ห้อง 35 ตารางเมตร ซึ่งจะแตกต่างกับห้องไซส์ superior คือ 31 ตารางเมตรที่แทนพาชมเมื่อสักครู่นะคะ จะเป็นห้องสไตล์สตูดิโอค่ะ ซึ่งจะตกแต่งเป็นอีกสไตล์หนึ่งคือสไตล์ European อันนี้เป็นเตียง 5 ฟุตค่ะ แล้วก็ถัดมาที่ปลายเตียงจะเป็นโซนของ living room พร้อมทีวีที่อยู่ทางด้านนู้นค่ะ แล้วก็ถัดมาจะเป็นในโซนของโต๊ะทานข้าว และที่สำคัญเลยค่ะ ห้องน้ำของเราเรายังคงคอนเซปต์ห้องน้ำใหญ่เช่นเดิม ซึ่งกระจกนิรภัยตัวนี้จะเป็นกระจก temper แล้วก็เครื่องสุขภัณฑ์เป็นโตโต้และหนึ่ง Facility ที่สำคัญนะคะ คือเรามีปุ่ม Nurse Call ในห้องน้ำแล้วก็บนหัวนอนค่ะ หากเรากดอย่างนี้ สัญญาณจะมีไปดังที่แท็บเล็ตของเครื่อง แล้วก็แท็บเล็ตที่ห้องพยาบาลด้านบนค่ะ และถัดมานะคะเป็นโซนของโต๊ะเครื่องแป้ง สามารถสั่งงานผ่าน Google Home ได้ค่ะ ทั้งเครื่องใช้ไฟฟ้าแล้วก็ไฟเลยค่ะ พื้นที่ทำครัวเราจะใช้เตา induction และเรามีเครื่องดูดควันทางด้านนี้ด้วยค่ะ ด้านหลังของพื้นที่ทำครัวนะคะ จะเป็นโซนเครื่องใช้ไฟฟ้า ห้องนี้นะคะเป็นห้อง Executive ขนาด 71 ตารางเมตร ตกแต่งสไตล์ European ค่ะ พื้นที่นี้เป็นส่วนพื้นที่ Dining ค่ะ พื้นที่นี้นะคะเป็นส่วนของ Living Room ค่ะ โดยการเลือกสรรเฟอร์นิเจอร์ของโครงการเรา เราจะเลือกเป็น Universal Design ต่อมานะคะ จะเจอห้องนอนเล็กก่อน ซึ่งห้องนอนเล็กจะเป็นเตียง 3.5 ฟุตเช่นกันค่ะ ถัดมานะคะเราจะเป็นพื้นที่ห้องน้ำของทั้งแขกและสำหรับห้องพักแขกค่ะ จะเป็นห้องน้ำขนาดเล็ก Master Bedroom โดยเราเลือกสรรเตียงที่เป็นเตียง automatic สามารถปรับเอนได้ของ OMAS ค่ะ โดยรีโมทจะสามารถปรับได้ตามต้องการ อันนี้จะเป็นพื้นที่ small walk-in closet นะคะ ตู้เสื้อผ้า และเมื่อเดินต่อเข้ามาเรื่อยๆนะคะ จะพบกับห้องน้ำขนาดใหญ่ ซึ่งเป็นขนาดใหญ่ที่สุดของทางโครงการเราอยู่ที่ห้อง master bedroom ห้องนี้ค่ะ ห้องนี้นะคะจะเป็นห้อง 71 ตารางเมตรที่ตกแต่งสไตล์ European สามารถพักอาศัยได้ 2-5 คน ห้องนี้เป็นห้องขนาดใหญ่ที่สุดของเรานะคะ เป็นห้อง Executive 75 ตารางเมตร ตกแต่งสไตล์ญี่ปุ่นเหมือนห้อง Superior ซึ่งอันนี้จะเป็นส่วนของ Living Room นะคะ ถัดมานะคะ จะเป็นโต๊ะทานข้าวขนาดใหญ่ อันนี้เป็น Master Bedroom นะคะ เป็นห้องนอนขนาดใหญ่ของห้องนี้ ซึ่งเตียงจะอยู่ที่ 6.5 ฟุต ด้านข้างจะเป็นห้องน้ำ ส่วนห้องนี้เป็นห้องน้ำห้องเล็ก ความพิเศษของห้องนี้ยังไม่จบค่ะ เรามีห้องนอนเล็ก ห้องนอนขนาดเล็กห้องนี้เตียงจะอยู่ที่ 3.5 ฟุตค่ะ โดยเราจะอิงสีให้มันดูเป็นธรรมชาติมากที่สุดนอนแล้วสบายตาสบายใจค่ะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นห้อง 75 ตารางเมตรนะคะ ตกแต่งสไตล์ Japanese ซึ่งห้อง Superior 30 ตารางเมตรจะอยู่ที่ 6 ล้านบาท 31 ตารางเมตรจะอยู่ที่6ล้าน2แล้วก็ห้อง Deluxe นะคะ 35 ตารางเมตรจะอยู่ที่ 7 ล้านค่ะ แล้วก็ 36 ตารางเมตรจะอยู่ที่7ล้าน2ส่วนห้องสวีท 68 ตารางเมตรจะอยู่ที่ 13 ล้าน6ค่ะ แล้วก็สุดท้ายคือห้อง Executive 71 ตารางเมตรจะอยู่ที่ 14 ล้าน2และใหญ่ที่สุด 75 ตารางเมตรจะอยู่ที่ 15 ล้านค่ะ